สวัสดีค่ะ ชื่อนิวนะคะเภสัชกรหญิงนิวมาศปัญญาชริกุลค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาคุยกันในหัวข้อ Why I join ฉบับ Reborn ค่ะ แน่นอนที่สุดค่ะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีโอกาสได้ฟังคลิปนี้นะคะ แปลว่าตอนนี้นะคะ คุณเริ่มมีผลลัพธ์จากการใช้ Reborn ไม่ว่าจะเป็นหุ่นที่ดีขึ้นนะคะ หรือว่าสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ และนะคะอาจจะมีใครหลายคนค่ะ เริ่มทักคุณนะคะ หรือคุณเองนะคะ เริ่มที่จะอยากส่งต่อนะคะ สุขภาพที่ดีแล้วก็หุ่นที่ดีให้กับใครบางคน แต่ปัญหามันติดตรงที่ว่าตัวคุณเองนะคะ อาจจะไม่รู้ว่าจะต้องตอบคำถามเพื่อนยังไง หรือไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะต้องเข้าเรื่องแบบไหนนะคะ ซึ่งหลังจากที่ฟังคลิปนี้จบนะคะ ตัวคุณเองจะมี Why I join เป็นของตัวเองค่ะทำให้คุณเนี่ยมีเหตุผลนะคะ หรือว่าเรื่องราวที่จะสามารถเปิดใจเพื่อนของคุณ แล้วก็ทำให้เพื่อนของคุณเนี่ยรับรู้ว่าคุณเนี่ยมีความตั้งใจที่ดีนะคะ ที่อยากให้เพื่อนเนี่ยมีโอกาสได้เข้าคอร์ส Reborn ไปพร้อมกับคุณด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะเรามาดูกันเลยค่ะว่า Why I join เนี่ยมันคืออะไรนะคะ Why I join นะคะคือเหตุผลค่ะที่เราใช้สำหรับการเข้าเรื่องหรือว่าการตอบคำถามนะคะ เวลาที่มีคนเนี่ยเข้ามาทักเราค่ะ เพื่อเราเนี่ยจะได้บอกเล่าเรื่องราวของ Reborn ผ่านประสบการณ์จริงๆของตัวเราเองนะคะ ซึ่งหลายๆคนนะคะก็อาจจะมีคำถามว่าทำไมวันนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องมี Why I join ด้วยนะคะ เราเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมคะ เวลาที่มีคนนะคะ รู้ว่าเราเนี่ยเข้าโปรแกรม Reborn ค่ะ หลายคนเนี่ยก็จะสนใจนะคะ แล้วก็สอบถามนะคะ ราคากับเรา ซึ่งพอเราเนี่ยบอกราคาไป หลายคนก็จะตกใจค่ะ แล้วก็ปิดโอกาสที่จะฟังข้อมูล Reborn ไปเลยหรือบางคนนะคะก็อาจจะตัดสินไปเลยค่ะว่าไอ้ที่เราเช็คนะคะแล้วก็กินเป็นเม็ดๆเนี่ยน่าจะเหมือนกับอาหารเสริมหรือว่ายาลดน้ำหนักที่เขาเคยเจอในท้องตลาดค่ะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกกลัวนะคะว่ามันจะมีอันตรายกับตับไตหรือว่ามันจะทำให้เขาโยโย่ไหมนะคะ ซึ่งค่ะถ้าเกิดสมมติว่าเรานะคะมีเหตุผลที่ดีค่ะ และนะคะสามารถทำให้เขามั่นใจได้นะคะ ก็จะสามารถเปิดใจเพื่อนเราได้นะคะ แล้วก็สามารถบอกเล่าเรื่องราวดีๆของ Reborn เนี่ยให้กับเขาได้นะคะเนาะซึ่งค่ะเรามาดูกันเลยค่ะว่า step นะคะแล้วก็ขั้นตอนนะคะในการเรียบเรียงเรื่องราวของ Why I join เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ มาที่ข้อแรกเลยค่ะ อันดับแรกค่ะให้เราเล่านะคะถึงปัญหาของเราค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพหรือเรื่องของรูปร่างตามความเป็นจริงเลยค่ะนะคะแล้วเราก็เล่าให้เขาฟังว่าเราเองนะก็เคยใช้วิธีการต่างๆเนี่ยมาเยอะแยะมากมายเลยแต่ผลลัพธ์นะคะของวิธีการเหล่านั้นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะก็เล่าให้เพื่อนฟังค่ะข้อที่2ค่ะเราก็บอกเหตุผลค่ะว่าทำไมเราถึงตัดสินใจเนี่ยเข้าโปรแกรม REBORN หรือเราเนี่ยไปเจอคอร์ส REBORN เนี่ยได้ยังไงนะคะส่วนที่3ค่ะนะคะเป็น step ที่เราเริ่มบอกเล่าผลลัพธ์ของเราค่ะนะคะจากการเข้าโปรแกรม REBORN และส่วนสุดท้ายค่ะก็ลงนัดหมายนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติวันนี้เราเพิ่งเข้ามาศึกษาในเรื่องของ REBORN และเรายังไม่สามารถบอกเล่าเรื่องราวของ REBORN เนี่ยได้ดีมากนะคะเราก็ใช้วิธีการโปรโมทโค้ชเราค่ะแล้วให้โค้ชเราเนี่ยเป็นคนนะคะมาคุยรายละเอียดให้กับเพื่อนเราฟังนะคะซึ่งวันนี้นะคะนิวก็มีตัวอย่างนะคะที่นะคะทุกคนนะคะจะมีโอกาสได้เจอในสถานการณ์จริงๆแน่นอนค่ะเพราะวันที่เราหุ่นดีขึ้นนะคะจะเริ่มมีเพื่อนเนี่ยมาทักเราแน่นอนเดี๋ยวเรานะคะอ่านสไลด์นะคะที่นิวจะให้เราดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะนะคะนะคะเริ่มต้นค่ะถ้าเกิดเพื่อนเรานะคะมีการทักถามเรานะคะว่าเฮ้ยตัวเองไปทำอะไรมาดูรูปร่างผอมลงนะ ให้เรานะคะตั้งสตินิดนึงนะคะแล้วก็ตอบเพื่อนกลับไปนะคะอย่างมั่นใจเลยค่ะว่าใช่ตอนนี้เราเนี่ยกำลังตั้งใจลดน้ำหนักนะแล้วก็กำลังเข้าโปรแกรมโภชนาการลดไขมันอยู่จ้ะ นะคะส่วนใหญ่ค่ะเพื่อนค่ะก็จะตอบกลับมานะคะหรือจะมีคำถามนะคะด้วยเรื่องของราคาแน่นอนค่ะเพื่อนก็จะถามกลับมาว่าเฮ้ยแล้วไอ้คอร์สเนี้ยราคามันเท่าไหร่หรอแพงไหมนะคะนี่แหละค่ะเราต้องตั้งสติดีๆนะคะแล้วเราก็ให้ตอบกลับไปอย่างมั่นใจเลยค่ะว่าไม่แพงเลยเธอคุ้มค่ากับผลลัพธ์มากๆเลยปกติแล้วเธอเคยมีการชั่งวัดมวลร่างกายหรือว่าชั่งวัดมวลไขมันเพื่อ อ่านค่าองค์ประกอบร่างกายแล้วก็ประเมินสุขภาพบ้างไหมให้เราถามกลับไปเลยค่ะว่าเขาเคยขึ้นเครื่องชั่งไหมนะคะเนาะแล้วก็เคยประเมินค่าร่างกายหรือเปล่านะคะซึ่งคนโดยทั่วไปค่ะต้องบอกว่าไม่น่าจะไม่มีโอกาสในการขึ้นเครื่องนี้ได้บ่อยมากนักนะคะเนาะเพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่เพื่อนก็จะตอบกลับมาว่าไม่นะเรายังไม่เคยขึ้นเครื่องชั่งหรือว่าไม่เคยวัดค่ามวลไขมันเลยนะคะแล้วเขาก็อาจจะมีข้อโต้แย้งกลับมานะคะด้วยนะคะคนโดยทั่วไปก็อาจจะมีกำแพงค่ะนะคะเขาก็อาจจะบอกเราว่าเฮ้ยแต่เราไม่ชอบกินอาหารเสริมนะนะคะเพราะเขาอาจจะมีประสบการณ์ไม่ดีมาค่ะหรือเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าแพงไม่เอานะนะคะให้เราใจเย็นๆค่ะแล้วก็รับฟังเพื่อนเรานะด้วยความตั้งใจนะคะแล้วหลังจากนั้นค่ะให้เรานะคะ ตอบกลับไปนะคะว่าใช่เลยเราเองก็กลัวเหมือนกันและถ้าเป็นแบบที่เธอบอกนะเราไม่เอาแน่นอนเห็นไหมคะให้เราเนี่ยตอบคำถามเป็นพวกเดียวกับเพื่อนเราก่อนแล้วก็ให้เข้าใจถึงความรู้สึกของเขาแล้วก็ประสบการณ์ที่เขาเคยเจอนะคะหลังจากนั้นค่ะก็จะเริ่มในการคุย Why I join ตาม step ที่นิวเล่าให้เราฟังละมาที่ step แรกกันเลยค่ะนะคะ step แรกนะคะให้เราเล่าปัญหาแล้วก็เรื่องราวของเราให้เพื่อนเราฟังเลยค่ะ ก่อนหน้านี้หลังคลอดน้องคนที่3เธอเห็นใช่ไหมว่าเราอ้วนมาตลอดเลยน้ำหนักเราอะเพิ่มจาก50อะมาเป็น80กิโลเลยนะตอนนั้นเราก็พยายามหาหลายๆวิธีมากจ้างเทรนเนอร์ก็ละกินอาหาร clean ก็แล้วผ่านไป1ปีน้ำหนักลงไป10กิโลเลยนะแต่พอเราเริ่มไม่มีเวลาแล้วเราก็หยุดออกกำลังกายหลังจากนั้นน่ะน้ำหนักตัวเราก็โยโย่กลับขึ้นมาถึง95กิโลพูดจริงๆตอนนั้นเรารู้สึกเครียดมากนะคะเห็นไหมคะเราเล่าปัญหาจริงๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเลยค่ะแล้วเล่าให้เขาฟังนะคะว่าเราเคยใช้วิธีการอะไรมาแล้วบ้างนะคะตามความเป็นจริงแล้วผลลัพธ์มันเป็นแบบไหน ต่อจากนั้นค่ะให้เราเข้า step ที่2เลยนะคะ จนมีน้องคนหนึ่งที่ทำงานเรานี่แหละเขาไปเข้าคอร์สโภชนาการลดไขมันด้วยสารอาหาร5หมู่ที่ชื่อว่า REBORN นี่แหละใช้เวลาแค่3เดือนนะน้ำหนักลดลงไป20กิโลกลับมาผอมแล้วก็สวยมากที่สำคัญไม่ซูบไม่โทรมด้วยแล้วตอนนี้เขาหยุดคอร์สมาประมาณเกือบ1ปีไม่โยโย่เลยตอนนั้นเราก็เลยอยากที่จะเข้าไปฟังข้อมูลที่บริษัทเองเพราะเราก็อยากรู้ว่า REBORN นี่มันคืออะไรผลิตภัณฑ์มันปลอดภัยไหมแล้วมันจะทำให้เราโยโย่หรือเปล่าเพราะพูดจริงๆนะเราเนี่ยเข็ดละไม่อยากกลับไปเป็นแบบเดิมอีกศึกษาจนเราเนี่ยมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ดีมากๆเลยแล้วก็ปลอดภัยเราก็เลยตัดสินใจเข้าคอร์สโปรแกรม REBORN นะคะเห็นไหมคะ step ที่2ก็คือให้เราเล่าให้เขาฟังว่าเราเจอ REBORN ได้ยังไงและเหตุผลอะไรนะคะที่เราเนี่ยตัดสินใจใช้อ่ะต่อเลยค่ะนะคะเป็น step ที่3ค่ะนะคะให้เรานะคะเล่าผลลัพธ์ด้วยความภาคภูมิใจเลยค่ะนะคะบอกเลยค่ะว่าตอนนี้นะผ่านมาแค่2สัปดาห์เอง เอวเราเนี่ยหายไป2นิ้วน้ำหนักเราหายไป3กิโลแล้วเป็นไขมันที่เป็นเนื้อขาวล้วนๆเลยตอนนี้นะเราไม่ซูบไม่โทรมที่สำคัญนะ กินแล้วอิ่มอร่อยแล้วก็ไม่ทรมานด้วยนะคะเห็นไหมคะนะคะหลังจากนั้นนะคะถ้าเรามีภาพ before after ค่ะเปิดภาพ before after ให้เพื่อนเราดูเลยค่ะบอกเลยว่านี่เป็นภาพก่อนที่เราจะเข้าโปรแกรมแล้วหลังจากที่เราเข้าโปรแกรม14วันภาพเป็นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนเราเนี่ยจะได้มั่นใจมากขึ้นนะคะว่าเฮ้ยเข้าโปรแกรม REBORN แล้วมันเห็นผลจริงๆด้วยสุดท้ายค่ะปิดด้วยบทนัดหมายนะคะเราก็บอกเขาเลยค่ะว่าโค้ชที่ดูแลเรานะเป็นคนที่ใจดีนะคะนิสัยดีแล้วก็เก่งทางด้านนี้มากๆเลยนะคะ โค้ชเนี่ยจะมีการวัดประเมินไขมันแล้วก็วิเคราะห์องค์ประกอบร่างกายฟรีด้วยนะซึ่งปกติเนี่ยถ้าเราเนี่ยต้องไปที่โรงพยาบาลค่าใช้จ่ายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทเลยนะคะแต่พรุ่งนี้พอดีว่าเราเนี่ยถึงรอบที่จะต้องวัดค่าประเมินไขมันพอดีเดี๋ยวเอาอย่างนี้เราจะให้โค้ชเราเผื่อเวลาไว้ประมาณ1ชั่วโมงแล้วก็จะขอให้ช่วยวัดประเมินค่าร่างกายให้กับเธอด้วยแต่ว่าเธอไม่ต้องซีเรียสนะ ว่าประเมินร่างกายเสร็จแล้วเธอจะต้องเข้าคอร์สหรือว่าจะต้องจ่ายเงินนะคะเพราะว่าโค้ชเราใจดีแล้วก็ไม่บังคับนะคะโดยปกติเนี่ยต้องบอกแบบนี้นะโค้ชเราเนี่ยไม่ว่างเลยนะเพราะว่ามีคนสนใจจะฟังข้อมูลเรื่องของการลดไขมันแบบเยอะมากๆแต่ว่าเดี๋ยวเราขอให้เป็นกรณีพิเศษเลยพรุ่งนี้6 โมงเย็นเดี๋ยวเราเจอกันที่บ้านเธอแล้วก็เดี๋ยวเราขับรถไปพร้อมกันเลยเห็นไหมคะนะคะให้เรานะคะบอกเพื่อนนะคะว่าเราเนี่ยกำลังจะนัดหมายโค้ชเราพอดีค่ะให้เพื่อนรู้สึกสบายใจนะคะว่าเจอโค้ชเราแล้วเนี่ยเขาจะไม่ถูกปิดการขายนะคะให้เขาเนี่ยหมดความกังวลนะคะแต่ที่สำคัญค่ะเราต้องลงนัดหมายให้นัดของเรามีความสำคัญนะคะไม่เช่นนั้นเพื่อนจะรู้สึกว่าเรานัดแบบเล่นๆนะคะแล้วก็เขาอาจจะ มีธุระอย่างอื่นที่แบบเขาอาจจะไปทำธุระอย่างอื่นแล้วสุดท้ายเขาก็ไม่ได้มาตามนัดเรานะคะเห็นไหมคะ step ของ Why I join 4 step เป็น step ที่ง่ายมากๆเลยนะคะหลังจากวันนี้นะคะนิวอยากให้เราเนี่ยลองไปเรียบเรียงนะคะ Why I join นะคะในรูปแบบฉบับนะคะ4 step ที่เป็นของเราเองค่ะแล้วก็ฝึกซ้อมลองพูดบ่อยๆนะคะนิวเชื่อว่าหลังจากนี้นะคะเราทุกคนนะคะจะสามารถนะคะส่งต่อนะคะหุ่นสวยนะคะแล้วก็สุขภาพดีให้คนอีกจำนวนมหาศาลเลยนะคะเนาะก็สุดท้ายค่ะอวยพรนะคะให้กับทุกคนนะคะได้มีหุ่นที่สวยแล้วก็สุขภาพที่ดีทุกคนเลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ